อารักคุณผู้ชมครับมาคุยกันเรื่องของการเดินหน้าเศรษฐกิจกันหน่อยนะครับหลังจากที่เราผ่านพ้นเรื่องของโควิด19กันไปเราจะเห็นนะครับว่าภาวะโควิด19เข้ามาเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนกลุ่มหนึ่งที่เขาอยู่ในตลาดแรงงานเดิมเนี่ยเรียกว่าต้องประสบอยู่ในภาวะของการตกงานหรือว่าว่างงานแต่ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นผู้ประกอบการอีกจํานวนมากครับที่ตอนนี้บ่นเหมือนกันฮะว่าไม่มีแรงงานขาดแคลนแรงงานที่จะเข้ามาในการดําเนินธุรกิจในการขับเคลื่อนองค์กรของเขา ทำไม่ะฮะทำไมสองกลุ่มนี้ถึงไม่สามารถที่จะจูนเข้าหากันได้ทางกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นแบบนี้แล้วกันเราก็ต้องมีการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานให้ตอบโจทย์กับความต้องการของสถานประกอบการของผู้ประกอบการโดยเฉพาะแรงงานในกลุ่มที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดอย่างการเดินหน้าพัฒนาของ EEC ที่จะมีความต้องการในเรื่องของช่างในเรื่องของวิศวกรต่างๆนะครับมาดูรายละเอียด <para S 1> ของโครงการนี้กันนะครับทางกระทรวงแรงงานนะครับโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็เรียกว่าขานรับ นโยบายของรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับปูพรมรับสมัครนะครับฝึกอบรมฝีมือแรงงานมุ่งเป้าตลาด EEC แมาจะเป็นกลุ่มช่างเชื่อมช่างไฟฟ้าผู้ประกอบการอาหารนะครับเรียกว่ายังติดอันดับความต้องการการจ้างงานนะครับทางอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับคุณทวัตเบญจาทิคุณเปิดเผยนะครับว่าการฝึกอบรมฝีมือแรงงานในหลักสูตรการเตรียมเข้าทำงานนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะเตรียมแรงงานใหม่เข้าสู่ตลาดแรงงานสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมและบริการในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับโดยใช้ระยะเวลาในการฝึกฝีมือแรงงานเนี่ยราวๆสองถึงสี่เดือนนะครับทั้งการฝึกในสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหรือว่าสำนักง,งานพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วนอกจากนี้ครับจะส่งแรงงานที่เข้ามาฝึกอบรมเนี่ยไปฝึกงานจริงๆไปปฏิบัติงานในสถานประกอบการจริงนะครับเพื่อฝึกประสบการณ์ในการทํางาน ซึ่งสถานประกอบกิจการก็จะใช้ช่วงเวลาดังกล่าวเลยครับในการสังเกตพฤติกรรมลักษณะนิสยัยความรู้ความสามารถและก็พิจารณาที่จะรับคนที่มาฝึกงานเนี่ยเข้าไปทํางานด้วยซึ่งส่วนมากสถานประกอบกิจการก็จะรับเข้าไปทํางานนะครับเนื่องจากว่าเป็นการฝึกในหลักสูตรที่ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานซึ่งการฝึกอบรมแรงงานใหม่เนี่ยตเตรียมที่จะป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็เป็นไปตามแนวนโยบายนะครับ ของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมทั้งรัฐมนตรีใหม่ของกระทรวงแรงงานนะครับคุณสุชาติชมกลิ่นด้านการเตรียมแผนในการรองรับการจ้างงานคนรุ่นใหม่เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการว่างงานด้วยนะครับโดยแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะจะส่งผลกระทบต่อแรงงานและสถานประกอบกิจาการกันทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยก็ตามแต่ตอนนี้ สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะคะพื้นที่ EEC ตอนนี้ก็เริ่มมีความต้องการแรงงานฝีมือจํานวนมากขึ้นมีโครงการสนับสนุนการลงทุนของภาครัฐและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องที่มีความต้องการแรงงานเพิ่มขึ้นตามไปด้วย โดยจากข้อมูลค่ะพบว่าความต้องการแรงงานในพื้นที่ EEC นะคะเฉพาะพื้นที่ EEC เขาบอกยังมีความต้องการกลุ่มอาชีพด้านช่างและภาคบริการอย่างช่างเชื่อมก็เป็นประเภทงานที่ติดหนึ่งใน10อันดับที่ EEC รวมถึงแรงงานที่มีความรู้ด้านการประกอบอาหารการเตรียมความพร้อมให้แรงงานมีทักษะฝีมือตรงกับความต้องการของตลาดนี่แหละจึงเป็นภารกิจเร่งด่วนท้องกรมการพัฒนาฝีมือแรงงานที่ต้องการดําเนินการฝึกให้ทันต่อความต้องการและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การจัดทำแผนรองรับการฝึกในปี2564ให้มีเป้าหมายการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทักษะฝีมือแก่แรงงานจํานวน5,440คนโดยในการฝึกดังกล่าวนะคะมีหลักสูตรเตรียมเข้าทํางานซึ่งเป็นการฝึกให้กับแรงงานตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเลยค่ะทานนี้นะครับได้มีการมอบให้ทางด้านของ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานและสำนักง,งานพัฒนาฝีมือแรงงานวางแผนนะครับเตรียมรับสมัครฝึกอบรมตามความต้องการของแรงงานรวมถึงสาขาอาชีพที่สามารถป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานในเขต EEC ได้ด้วยซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหลายจังหวัดนะฮะที่เริ่มประกาศรับสมัครหลักสูตรเตรียมเข้าทำงานแล้วไม่ว่าจะเป็นที่สำนักง,งานพัฒนาฝีมือแรงงานที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับ ก็ประกาศรับสมัครฝึกอบรม6สาขาด้วยกันทั้งช่างเชื่อมอาร์กโลหะด้วยมือช่างเดินสายไฟยฟ้าภายในอาคารช่างซ่อมเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กช่างซ่อมเครื่องยนต์ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์และการประกอบอาหารไทยนะครับโดยจะเริ่มฝึกอบรม ตั้งแต่เดือนตุลาคม63เป็นต้นไปนะครับคนที่เข้าไปรับการฝึกเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามีฝึกฟรีมีที่พักฟรีด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจจะเข้ารับการอบรมก็โทรศัพท์ไปที่สายด่วนกระทรวงแรงงานก็ได้นะครับหมายเลข1506นะครับกด4นะฮะหรือว่าที่กองสื่อสารองค์กรหมายเลขโทรศัพท์022454035ก็เป็นข้อมูล ii, ii, ดีๆข่าวสารดีๆแล้วฮะที่ตอนนี้ใครกําลังว่างงานอยู่อาจจะสนใจเข้าสู่องรงการน,นี้ก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่จะได้เข้าสู่การฝึกอบรมพัฒนาทักษะฝีมือ แรงงานให้ตรงกับความต้องการของตลาดพอจบแล้วเนี่ยก็เรียกว่าสามารถที่จะเข้าไปทํางานในสารประกอบการนั้นได้ด้วยเลยนะ,ะครับถือเป็นการพัฒนาทักษะอาชีพที่มีความจําเป็นอย่างยิ่งนะคะ